สวัสดีครับ พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ พบกันระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบล็คพูล เตะคืนวันที่ 29 มกราคม 2565 เวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะฮะ สถิติของทั้งสองทีมนี้นะฮะที่เคยพบกัน ฟูแล่มชนะแบล็คพูลได้ 2 นัด แล้วก็แบล็คพูลชนะฟูแล่มได้ 1 นัด ทั้งคู่เสมอกันไป 4 นัด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะแบล็คพูลก็เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ 1-0 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟูแล่ม ฟูแล่มทำผลงาน 10 นัดหลังสุด ชนะ 4 แพ้ 1 เสมอ 5 นัดล่าสุดก็บุกไปชนะสโต๊กซิตี้ได้ 3-2 ต่อไปเป็นผลงานของทีมเยือนแบล็คพูล แบล็คพูลทำผลงาน 10 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 6 เสมอ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะมินวอลมาได้ 1-0 ตารางคะแนนพี่ ขออภัยนะฮะ ตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะ ฟูแล่มอยู่อันดับที่ 1 นะฮะ เตะ 27 นัดมีอยู่ 57 คะแนน ส่วนสโต๊กซิตี้ พูดผิดนะฮะ ไม่ใช่สโต๊กซิตี้ ส่วนแบล็คพูลนะฮะ อยู่อันดับที่ 14 นะฮะ เตะ 27 นัดมีอยู่ 36 คะแนน ทัศนคตินะฮะ หรือผลวิเคราะห์ของเกมนี้กันนะฮะ ฟูแล่มเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของแบล็คพูล ฟูแล่มภายใต้การทำทีมของมาโกซินวา ผลงานของลูกทีมนั้นยังคงลงตัวและไปได้สวยนะฮะ คุณภาพเกมรุกของทีมก็ยังเป็นจุดขายได้อีกตามเคย เกมที่แล้วก็บุกเอาชนะสโต๊กซิตี้มาได้ และทำให้ 4 เกมหลังของพวกเขานั้นเก็บชัยมาได้ทั้งหมด ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างแบล็คพูลผลงานเขาก็กลับมาดีอีกครั้งในเกมที่แล้วที่ชนะมินวอลมาได้ทำให้ 5 เกมหลังของพวกเขาแพ้ 3 นะฮะและชนะ 2 เกม ดูแล้วเกมนี้ฟูแล่มมาด้วยความพร้อมและลงตัว รวมถึงมาตรฐานของทีมก็ยังเหนือกว่า แม้ว่าสถิติที่เคยพบกันนะจะชนะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ แต่เกมนี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเจ้าถิ่นอย่างฟูแล่ม วันนี้นะฮะให้เลือกเชียร์ไปที่ฟูแล่มนะฮะ สกอร์ที่คาดเดา ฟูแล่มชนะ 2-0 3-1 ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม